หนึ่งสองสาม
แก่พ่อ
ตั้มกินข้าวยังตั้ม
กินแล้วพี่กินแล้ว
<laughs> เมื่อกี้ไปเก็บ quest มาเหรอ
อะไรนะพี่
เก็บ quest มาเหรอไปเก็บ quest มาเหรอ
เปล่าพี่ลงแรง
อ๋ออ๋อ
ลง เดี๋ยวรอบนี้เห็นป้ายมันสวยดีต้องเอา heroic แล้วแหละ
ใช่เอาเลย เอา ใครเอากระเป๋าสองไหม
เดี๋ยวรอบนี้จะพาพี่นันไป heroic ด้วยรอบเนี้ย
โอ้ยไม่ไหว <laughs> เล่นด้วยได้แต่แล้วแต่ดวงแล้วแหละ
มันก็ไปด้วยกันพี่
<laughs>
มันไม่ยากหรอก
เล่น ซุ่มยาวซุ่มยาว <laughs> ถาม ถามแชมป์แชมป์จะรู้ว่าพี่เล่น เล่นเล่นแรงยังไง
เดี๋ยวชวนพี่นันลงแรงเลย คนละคน
<laughs> แชมป์มันสงสาร <laughs>
แคมป์มันก็ดีพี่เราไม่ต้องไปแลกกับเขามาก
ครับ
แลกเท่าที่จำเป็น
เกาะสาม เกาะสาม
ต่อสามเอ๊ะอยู่ไหนแชมป์
เกาะสี่เหมือนไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะ
เอาเหรอ
ใช่ครับพี่
อ๋อ
โอ้ผมรูด MP40 นี่รูดไม่นานนะร่วงนะ
เหรออ้าว ก็ก่อสามกลับดีกว่า
ใช่มันเหมือนมันมีประสิทธิภาพมันไม่เท่าไหร่อ่ะ
อืมถ้าก็ก่อสามยังดีกว่า ก่อสองก่อสามดีกว่า
มันอัพเกาะได้กี่ทีแล้วตอนเนี้ย
มันก็น่าจะอัพเกาะสามจากเกาะสามเป็นเกาะขาวก็น่าจะเป็นเกาะสี่อ่ะเกาะขาว
ครับ โอ้ quest ต้องใช้ SMG นี่ว่าลืม SMG ก็ได้งดลูกซอง โอ้เปรี้ยวไว้กินหวาน
ขนาดผมเอาMP40 ไปลูดมันใช้ลูกซองมันเกาะขาเอ้ยมันเกาะสี่ผมยอมมันร่วงเลย
อืม โอ้รอบนี้
ขนาดผมโดนอัดมา2 เม็ดเต็มๆแล้วน่ะ
ล่วงไหม ไม่ล่วงเนี่ย
ผมไม่ร่วงนะแต่มันร่วง
มันล่วง โอ้ยเอา M14 เล่นก่อนแล้วกัน เล่น AK คงไม่ไหวจุก
อมรอยู่แรงอะไรแล้วอมร
อยู่ เล่นอะไรเลยนะเมื่อกี้ก็ไปเล่นได้สองตาพี่ตั้ม
ผมกำลังจะขึ้นโกโกเอโกสี่ไอ้โกนี่
แพลตินัมแพลตินัมใช่ไหม
ยังพี่
โกโกใช่ไหม โกสี่
ใช่ ช่วงไปจนถึง Diamond หนึ่งอ่ะมันจะง่ายพี่พอ Diamond สองไปแล้วมันจะยากขึ้น
มันจะเริ่มได้น้อยลงนะไม่ถึง10
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งจะเจอคนเก่งๆเยอะขึ้น
เกาะสองอยู่ในโรงนี้นะเกาะสอง
ตรงไหนพี่เป๋าสอง
เกาะสองลงนี้
อ๋อรู้ว่าเป๋าสอง
อ๋อ ตั้มยังไม่ได้กระเป๋า
อะไรนะพี่
ยังไม่ได้กระเป๋าใช่ปะ
ได้แล้วพี่ได้กระเป๋าหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยมีคนเหยียบระเบิดผมล้มไปเร็ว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  ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงส้วมตรงโรงงาน
ตรงไหนพี่
มันเหยียบระเบิดผม
ตรงโรงงานเหรอ
ใช่น่าจะมีคนมาชุบแล้วแหละ ตรงโรงงานตรงไอ้ที่จอดรถอะ ไอ้ตรงท่ออะท่อส้วมตรงท่ออะ
ข้อนี้มาข้างหน้าผมนี้ป่ะ
ใช่ใช่ ผมยังไม่เห็นนะแต่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ล้ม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  แตกแตกแตก
แตกหมดใช่ไหม แสดงมันชุบได้
อ้าว
แสดงมันชุบได้ เพราะว่าคิวผมไม่ขึ้นแสดงมันชุบเสร็จแล้วก็โดนยิง
เนี่ย
เฮ้ย
มีใครอมร
ไม่มือไปโดนพี่
เอาโถ
<laughs> มันคงงงกันเหยียบ แล้วนี่คนมาฆ่ามันทันที
อมรอมรระวังถังแดงด้วยอมรนะ
ครับครับ
อ๋อมันมาเอาไอ้นี่มาเอาของตรงนี้ดิ เอ้ยแล้ว
เดินเยแพมเนี่ยมอนหงายท้องไปแล้วเนี่ย
ใช่ถูกแกล้งมาเลยวิแกล้งแข็งวันนี้ช่วงนี้วิเป็นคนแกล้งก่อนช่วงนี้
วิ
ยูวีนี่ต้องเอาให้หนักเลยช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะร้ายเหลือเกิน
ใช่
<laughs> นางมันร้าย
ดีวีต้องยิงแล้วไม่ชุบอ่ะเอาให้หัวร้อนนะยูวีอ่ะ
ใช่ที่ต้องทำแบบนั้นผมโดนแล้ววันนั้น
เอ้ย อันนั้นขี้มูกโป่งเลยนะอันนั้นน่ะ
นั่งอยู่ดีๆแต่ของมันยิงต่างแดงเฉย
ทำแบบนั้นนี่หัวร้อนหัวร้อนแบบงอนเลยนะ แหมระเบิดเรามันก็ดีอย่างเงี้ยนะ <laughs>
อืม
ผมลงไอ้
แล้วใคร ตะกี้ฆ่าได้สองตัวป่ะ
นี่คนเดียวนี่ผมวางไว้รอบเลย
อันนี้ฆ่าไปสองตัว
ไม่พี่ผมได้ตัวเดียว
อ้าวเหรอแล้วมีใครได้อีกตัวป่ะแชมป์ได้ป่ะ
ผมได้ตัวหนึ่ง
อ๋อโอเคเพราะว่ามันต้องชุบอ่ะไม่งั้นมันต้องขึ้นคิวผม
รอตีนแถวนี้กัน ใครยิงอะไรกัน
อ๋อป้อมป้อมผมดูอยู่ว่าพี่ตั้มทำอะไรขึ้นควันอยู่เนาะทางสีฟ้า
มันหลบกระสุนไม่ได้หรอกถังเนี้ย
แล้วมัน
อืม
auto เอ้ยมันจับ scope ได้ป่ะ
เขาสโคปมาก็ติดอยู่ดี
อ๋อ
มีคนไหมนะแถวนี้
พี่นันรับมีดมายังพี่
ยังครับ
พี่ไม่นันไปรับมีดมา
ยังไม่ได้เข้าไปเอาเลย มันต้องเอาตรงไหนไม่รู้ผมได้ยินเหมือนกัน
เนี่ยมีดแบบผมเนี่ย
มันรับมีดได้ด้วยเหรอ
ว่าให้ไปรับมีด
ใช่รับมีดฟรีฮะเนี่ยผมได้มาแล้วเนี่ย
ตั้มทำไงอ่ะเข้าไปหน้ากิจกรรมอ่ะ
ก็ไปรับเลยพี่ที่มันเล่นครบ50 ล้านอ่ะ เฮ้ยมีคนข้างบนมีคนข้างบน
อ๋อ
เละเละเละ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงบันไดตรงบันได
โอ้ช่วยด้วย
ตายหมดเด้อ
ออกเล่นงานค่อย
มียาไหมมียาไหมชุบเลย
มีอยู่สี่กล่อง
ใช้ MP40 จะรุ่งกว่านะเนี่ย
ไปละไม่ไหวละ หมวกแตกโดนหัว ยาเหลือกล่องเดียว
ถามนั้น เป็น 12 คนละโคตรไวเลย
แชมป์
ใครเอาขาตั้งบ้างครับ
ลงแรงมันน่าจะได้อย่างนี้เนาะ
ลงไกลเหลือเกิน
<laughs> ขาตั้งผมเอา
ทันไหมเนี่ย
ตั้มได้ขาตั้งอย่าง
ผมมีจับ3แล้วพี่
โอเค เอาขาตั้งดีกว่า อมรไปไหนอมร
เสาสอง
เอาเลยครับพี่
ครับปะอมรเข้ากลุ่มเข้ากับเพื่อน ขอบคุณครับ
ไอ้ลืมย้ายไอวอลมาอยู่ฝั่งหนึ่งบางตาน่าดู
เมื่อลืมดูมันเอาตุ๊กตาอ๋อมันเอาไอ้ตุ๊กตาไอ้หุ่นไลกาออกน่าจะเป็นไอ้พวก
ย้ายมาอยู่ข้างล่าง
มนุษย์หิมะหรือเปล่านะ
อืม
ใช่ไหม
ตอนนี้มันไปอยู่ไหนกันหมดวะ
แชมป์ได้กี่คิวแล้ว
ผมได้สอง
โอเคแล้วแหละผมได้ตัวเดียวเอง
ตอนที่ฉันไม่ได้เล่นมานาน คาดว่าแถวแถวนี้น่าจะมีคนนะ
นี่ผมวิ่งตามตั้มไม่ใช่เหรอนะผมจะรอลาดอย่างเดียวแหละ
<laughs>
เพราะผมมองไม่ทัน
พี่ผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ผมต้องใช้สายตาอย่างนี้แหละ
ไปชักปืนวะ มาละ มาแล้วมาแล้ว
airdrop ออกไปดูของหน่อยเด้อ เฮ้ยมีเสียง
ตอนเนี้ยอยากได้ยา
เก็บเสียงปะหรือว่าผมคิดไปเอง มีดิ
ไม่ได้ยินนะผมไม่ได้ยิน
มี
มี
ตรงบันได
มีใช่ไหม
ตรงน่าจะข้างล่างอ่ะ แต่เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน
ข้างล่างครับข้างล่าง
ชนี
ข้างล่างไอ้โคตาโตอ่ะมีโคตา แล้วทำไมต้นไม้สีมันซีดอย่างนั้นล่ะ
สวัสดีครับ แม่อยู่ในบ้านครับ
เดี๋ยวผมขอหลบก่อนแล้วกัน เอาหลบมาเจอของดีอีกแล้วแหม
M79 แน่เลยอย่างเงี้ย
<laughs> หลบมาเจอของดีนี่มันต้องใช้
ส่งมาแล้ว
แชมป์ระวังข้างล่างนะข้างล่างมันมีเก็บเสียงอยู่
<laughs>
ใจก็อยากเล่น SKS แต่เล่น
สงสัยมันอยู่ข้างล่างกันหมดเลยมั้งเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่
อยู่ห้าตัวนั้นน่ะ
แหมไม่มีไอวอลสักอัน
มีผมมีเอาป่ะพี่นัน
ป่ะผมมี เฮ้ยผมไม่มี ตั้มมีกี่ลูก
นี่ผมมีอยู่3ลูกแบ่งๆกันไปพี่
เอาลูกเดียวพอลูกเดียวพอ
ไปไหน ไปไหนกันต่อ
โอเคคุณครับ
ใครจะเอาไอ้วอลไหมผมให้อีกลูกหนึ่งใครเอา
เอาไว้เผื่อชุบ
เดินเขาว่ามีแน่นอนไอ้เขาตรงเสาไฟนู่น
เออไปมะ
อืมใช่
ที่ประจำเลยที่ประจำเลยตรงนั้นน่ะ
ผมสั่งหอนไอ้ลงเล็กๆเนี่ยดิไอ้ที่อยู่ทาง210เนี่ย
วงอยู่ตรงนี้วงอยู่ตรงนี้
เดี๋ยววงมาอยู่ที่นี้
เดี๋ยวตีหนึ่ง ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้แล้วถ้ามันไม่อยู่บนเขามันก็โอเคอยู่บนเขานี่นะ
อ้าวมียิง MP5 ทางโน้นได้ยินเสียงไหมล่ะ
ทางไหนพี่
ทางซิกโน้นได้ยินไหมตอนวิ่งมามีเสียงปืนไหม
ขึ้นหน้ากระดานเลย
ไม่ได้ยิน
แสดงแล้วมันยิงกันตรงไหนอะ ข้างบนผมอะดิเป็นไปได้มาโรงพยาบาลอะ
บนเขาไม่มีอ่ะ
อาจจะเป็นบ้านบน
บ้านข้างบนอะบ้านข้างบนอะ
ก็ได้นะ
หน่วยเห็นเลยแล้ว
ใช่ไหมหน้าบ้านข้างบนจริงด้วย
ตรงไหนตรงไหน
แตกตัวหนึ่ง
โรงงานเหรอ
มันกำลังชุบเพื่อนมันอยู่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนอามอน
อยู่ที่อะไรเรียกว่าตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อผมเจอละ
ไอ้240
อ้าว
บึ้มเรียบร้อย
โอ้แม่เจ้าไม่ได้เล่นเลย โอ้